มูลนิธิมหากรุณาธรรมสถานนะคะได้เปิดโรงทานเจนะคะเป็นเวลา เก้า วัน โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ พร้อมทั้งยังได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ มาร่วมกันนะคะในงานบุญอนุโมทนาสร้างอาคารปฏิบัติธรรมขนาด สี่ ชั้นค่ะ ที่มูลนิธิมหากรุณาธรรมสถานนะคะในตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมนะคะเปิดโรงทานอาหารเจเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมการรับประทานอาหารเจ โดยการจัดงานเทศกาลกินเจปีนี้นะคะทางมูลนิธิกรุณาธรรมสถานค่ะได้จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีโดยเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า และจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมและสืบสานประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในการมาร่วมกันนะคะสั่งสมบุญบารมีโดยการงดเว้นการทานเนื้อสัตว์และก็หันมาทานผักนะคะซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพและยังเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งใหญ่ในรอบปี นอกจากนี้นะคะทางมูลนิธิบอกว่ายังได้มีการจัดพื้นที่เอาไว้สำหรับให้ประชาชนนะคะที่จะมารับประทานอาหารที่นี่โดยได้เปิดให้บริการวันละสองมื้อก็คือมื้อเที่ยงตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและมื้อเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางด้านของผู้ก่อตั้งมหากรุณาธรรมสถานนะคะเปิดเผยว่าในปีนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทางมูลนิธิได้มีการจัดเตรียมก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมขนาด สี่ ชั้นค่ะเพื่อใช้นะคะในการที่จะเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจรวมถึงการให้บริการอาหารเจฟรีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนารวมถึงการใช้ในช่วงของการจัดกิจกรรมมหากุศลเช่นเทศกาลรักษาศีลกินเจการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานเป็นต้นนอกจากนี้นะคะภายในอาคารดังกล่าวก็ยังจะจัดให้มีห้องนิทรรศการค่ะเพื่อรองรับการนำนิทรรศการด้านพุทธประวัติหลักธรรมแห่งการเจริญวิปัสสนากรรมฐานและก็ประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งมูลนิธิรวมถึงยังจัดให้มีห้องสำหรับพักผ่อนสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่มีความประสงค์จะมาเข้าพักในช่วงการจัดกิจกรรมการกุศลค่ะ โดยได้เปิดรับบริจาคนะคะสำหรับประชาชนที่ต้องการจะร่วมบุญในการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมขนาด สี่ ชั้นค่ะ โดยสามารถโอนเงินนะคะร่วมสมทบทุนผ่านบัญชีธนาคารออมสินเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ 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 ศูนย์ สาม เก้า ถึง แปด ชื่อบัญชีโครงการก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม สี่ ชั้น เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้ก่อตั้งมหากรุณาธรรมสถานที่พูดถึงโครงการในครั้งนี้ค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลนะครับในปีหน้าวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นโอกาสมหามงคลของพวกเราชาวไทยนะครับ ที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณนะครับ ทรงเจริญพระชนษา ครบ สี่สิบ ปีนะครับ ในการนี้ทางคณะผู้บริหารมูลนิธิมหากรุณาธรรมสถาน พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัด songkhla และพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ จึงพร้อมใจกันนะครับ จัดสร้างอาคารปฏิบัติธรรม สี่ ชั้นนะครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะครับ ซึ่งเอ่ออาคารนี้นะครับเอ่อเป็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงามล้ำค่านะครับ เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาคารที่เป็นเอ่อประวัติศาสตร์ เป็นเอ่อมีความงดงามและจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของ songkhla บ้านเรานะครับ เนื่องด้วยภายในอาคารเนี่ยเราเอ่อออกแบบนะครับอย่างอย่างดีมากๆเลยทีเดียว ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรที่จะเก็บเกี่ยว detail รายละเอียดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อองค์พระภายในอาคารนะครับ ซึ่งก็จะมีการประดิษฐานพระไตรรัตนพุทธเจ้า ซึ่งการออกแบบพระไตรรัตนพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นการออกแบบที่วิจิตรศิลป์คงความงดงามที่ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิม แปดสิบสี่ ปาง ซึ่งจะเป็น แปดสิบสี่ ปางที่ได้รับการออกแบบโดยเอ่อผู้เชี่ยวชาญมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นโพธิสัตว์กวนอิม แปดสิบสี่ ปางที่มีความแตกต่าง แล้วก็มีความงดงามมากๆ และสำคัญที่สุดเลย พระโพธิสัตว์กวนอิมนี้ก็จะมีเอ่อพระนามาภิไธยย่อนะครับ อก ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดประทานให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่ออกนะครับ ประดิษฐานไว้ยังบริเวณฐานขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ พระองค์ท่านก็จะเสด็จมาทรงเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารปฏิบัติธรรมสี่ชั้นแห่งนี้นะครับ อาคารแห่งนี้นอกจากเราจะสร้างเพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศลแล้ว เรายังสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่และสืบสานพุทธศาสนาให้มีความสถิตสถาพรมั่นคงสืบไป